แพท ณปภาก็โดน ชาวเน็ตซัดแหลกหลังโชว์แชทคุยกับแมท จากเรื่องที่จะจบกลับไม่จบซะแล้วสำหรับกรณีมือลั่นไปกดอันฟอลโล่หวานใจสงกรานต์เตชะณรงค์ของนางเอกสาวแมทภีรนีย์หลังแพทณปภาได้ออกมาเปิดเผยแชทที่สอบถามไปยังสาวแมทเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น และเจ้าตัวก็บอกว่ามือลั่นไม่ได้ตั้งใจอันฟอลโล่พร้อมกับโชว์แชทใส่กล้องด้วย แต่กลับมีหนึ่งข้อความที่ทำเอาหลายคนโฟกัสอย่าง ดีนะเคยคิดจะอันฟอลพี่ผู้หญิงด้วยทำเอาชาวเน็ตอดคิดไม่ได้ว่าพี่ผู้หญิงที่สาวแมทพูดถึงนั้นจะเป็นแอฟทักษอร อดีตภรรยาของหนุ่มสงกรานต์หรือเปล่า ขณะที่เพจเจ๊มอย108แคปภาพดังกล่าวไปโพสต์พร้อมกับข้อความว่ารายการตกมันบันเทิงเขาให้แม่แพทถามแมทชีบอกแค่มือลั่นตอนนี้กลับมา follow แล้วจ้ะงานนี้เลยเจอดราม่ากันหนักทั้งมองว่าไม่เข้าใจทำไมไม่ตอบแค่ส่วนตัวของเขาทำไมต้องเวียนไปดึงพี่ผู้หญิงมาเกี่ยวข้องด้วยอยากอันฟอลโล่ก็อันไปเลยสิทำแบบนี้ยิ่งเป็นกระแสให้เป็นข่าวอีกแต่ก็มีมองบางทีมองว่าที่สาวแมทบอกว่าเคยคิดจะอันฟอลโล่พี่ผู้หญิงแต่ไม่ทำเพราะกลัวจะเป็นกระแสเป็นข่าวให้โดนจับจ้องและโดนโจมตีอีกมากกว่าคงไม่ได้คิดอะไรมากกว่านั้นและไม่เพียงแต่สาวแมทที่เจอดราม่าเข้าอย่างจังแต่สาวแพทก็โดนหางเลขเข้าไปด้วยหลังมองว่าเจ้าตัวนั้นเอาแชทที่คุยกันแบบส่วนตัวมาเผยแพร่โดยที่เจ้าของแชทยังไม่อนุญาตให้เอามาลงและยังมองว่าไม่มีการสกรีนความเรียบร้อยก่อนนำข้อความมาออกข่าวแบบนี้ทำให้หลายคนเสียหายได้
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ